ตัวนี้จะเป็นบัตร ID นะครับ สังเกตว่าบัตร ID จะมีตัวเลขนะ คลื่นความถี่ที่ใช้ของบัตร ID ก็คือ 125 kHz นะครับ อันนี้จะใช้กับเครื่อง ทาบที่เป็นระบบ ID นะฮะถ้าเป็นเครื่องทาบระบบ IC จะใช้กับบัตรใบนี้ไม่ได้ ส่วน ใบนี้จะเป็นบัตร IC นะฮะบัตร IC ก็คือบัตร MIFARE คลื่น ความถี่ 13.56 เมกะเฮิรตซ์ครับ ตัวนี้ก็จะใช้สำหรับเครื่องที่รองรับบัตร IC นะฮะจะไปใช้กับเครื่อง ID ไม่ได้ครับ ส่วนใบนี้ นะฮะจะเป็นบัตร IC บวก ID อยู่ในเครื่องเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นบัตรใบนี้จะใช้ได้ทั้ง2เครื่องนะทั้งเครื่องที่เป็น IC และ ID นะ ในบัตรใบนี้จะมีคลื่น2มี ชิปความถี่อยู่2คลื่นนะก็คือคลื่น 13.56 เมกะเฮิรตซ์ที่เป็นคลื่นของบัตร IC แล้วก็คลื่น 12.5 คลื่น 125 kHz นะอยู่ในบัตรเดียวกันใบเดียวกันเพราะฉะนั้นบัตรใบนี้จะใช้ได้ทั้ง2เครื่องนะ ทีนี้ผมจะมาเทสให้ดูนะอันนี้คือบัตร ID นะ เครื่องนี้คือเครื่อง ทาบบัตร ID นะ ถ้าเราเอาบัตร ID ทาบเข้าเครื่องบัตร ID จะทาบได้นะเครื่องจะตอบรับนะแต่ถ้าเราเอา เครื่อง เอาบัตร ID ไปทาบเครื่อง IC ตัวนี้นะ จะไม่มีการตอบสนองนะ เพราะว่าเป็นคนละความถี่กัน นะ ส่วนอีกใบหนึ่งใบนี้ที่เป็นบัตร IC ใช่ไหมฮะ 13.56 เมกะเฮิรตซ์นะฮะ ก็เป็นบัตร IC ก็จะใช้กับเครื่อง IC เท่านั้นนะจะไม่สามารถที่จะใช้เครื่อง ID ได้นะตัวนี้ไม่รับนะ เครื่องจะไม่รับบัตรนะจะไม่ได้ยินเสียงร้องนะไม่มีอะไรตอบรับออกมาแต่ถ้าเราไปทาบกับเครื่องบัตรไปทาบกับเครื่องที่รองรับบัตร IC ถึงจะใช้งานได้นะฮะ ครับ นะฮะอันนี้คือบัตรทั้งสองชนิดนะอันนี้คือ ID นะอันนี้คือ IC นะ เครื่อง IC เครื่อง ID นะ ส่วนอันนี้เป็นบัตร สองคลื่นในใบเดียวกันนะเราสามารถใช้ทาบได้ทั้งสองเครื่องนะสมมติว่าเราจะทาบเครื่องที่รองรับบัตร ID นะ เห็นไหมเครื่องจะรองรับ นะครับ เครื่องตอบรับ นะฮะ อันนี้จะเป็นเครื่อง IC นะ เครื่องตอบรับเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นบัตรใบนี้จะใช้ได้ทั้งสองเครื่องนะฮะ